สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันมาพบกับเต๋าอีกนะครับ วันนี้ผมเจอตัวใหม่ๆ ที่ไม่ใช่ snow golem มาดูกันมันคืออะไร นี่คือ snow golem ซึ่งมันจะต่างกับตัวที่ผมจะทำก็คือเราจะใช้บล็อกเหล็กชื่อตัวนี้แบบนี้แบบนี้บล็อกเหล็กแบบนี้ครับ สองอันนะชื่อว่า iron golem แล้วเราก็วางตรงนี้ เนี่ยแค่นี้ให้มันเหมือนคนแบบนี้ แล้วเราหาฟักทอง วางลงไปเลยครับ และเราจะได้ iron golem อ่ะมาดูกันเลย iron golem จะเก่งขนาดไหนว้าวว้าวว้าว ว้าว เอาเหี้ยแก iron golem มาไปเลย มาเอาเลย iron golem iron golem ตีมัน ทำเหี้ยอะไร มีเป็นนี่อะไรกัน โอเคครับเดี๋ยวมันระเบิดบ้านกู ไอ้ creeper ตาย เอ้า iron golem ทำอะไร เอ้า นั้นขึ้นป่าเลยค่ะ ทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้อ ดันน้องก่อน ไปดูบ้างเอง อ่ะวันนี้คลิปเราจะจบกันแค่นี้เพราะเราทำ iron golem กันไปแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทำอะไรได้ iron golem เดี๋ยวจะไปหาวิธีดูแล้วจะมาทำให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้สวัสดีครับ